สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ไร่สวนป่านานาพันธ์นะครับ วันนี้ ผมไทยนะครับ จะมาอัปเดต ต้นไม้ที่ปลูกในไร่นะครับอันนี้คือต้นยางนานะครับเพื่อนๆ ปีที่แล้วในต้นนี้ไม่โตเลยครับ ต้นนี้ผมปลูกได้2 ปี 2 ปีกว่า สูงประมาณ2 เมตรกว่านะครับ ท่วมหัวผมแล้ว มันปลูกไม่โต มันเหลือง เพราะว่าจริงๆมันก็มีกล้วยนะครับ แต่กล้วยมันก็ต้นไม่สูงเนาะมันเป็นพวกกล้วยไข่ กล้วยหอม คราวนี้ผมก็เลย เมื่อต้นปีนี้สักช่วง มิถุนาผมก็เลยเอาตะขบมาปลูกนะครับ ให้เป็นพี่เลี้ยง แต่ก่อนมันมีกล้วยนะครับนี่ที่ผมตัดออกนะครับ อันนี้มันไม่โตนะครับ มันเหลืองแกนผมก็เลยตะขบมาปลูกนะครับ ปลูกให้เป็นพี่เลี้ยง ปลูกแบบระยะ2 คูณ 2นะครับ ตะขบ ปรากฏว่า ปีนี้มันโตดีครับผม เพราะว่าเหมือนว่า มันได้ร่มจากตะขบ ได้ร่มเงาจากตะขบนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ สูงเลยครับ นู่นแหละ2 เมตร 50ได้แล้วครับ เดี๋ยวปรับแสงนิดนึงนะครับ เนี่ย สูงมากเลย ผมยืนแล้วก็ชูมือก็ยังไม่ถึงนะเนี่ย นี่คือ อีกเทคนิคนึงนะครับ ถ้าแบบว่าใครปลูกยางนาแล้วมันไม่ค่อยโตนะครับผมให้ปลูกตะขบเป็นพี่เลี้ยงนะครับผม พอยางนาโตแล้วเราค่อยตัดตะขบออกก็ได้นะครับ เนี่ยผมปลูกตะขบไว้ ถี่มากเลยนะครับ2 คูณ 2เลยนะครับเนี่ย ปลูกไว้เห็นไหมต้นนี้ยางนานะครับ พอมีตะขบปุ๊บเนี่ยยอดเขายืดเลยนะครับ แต่ก่อนข้อเขาที่ถี่ๆครับ คือมันไม่ค่อยโต เนี่ยตรงเนี้ย ปีที่แล้วนะ สูงประมาณแค่นี้แหละครับ แต่ปีนี้นะครับสูงขึ้นมา เพราะว่า เขาแย่งแสงกับตะขบ เนี่ยตัวนี้เหมือนกันครับ ปีที่แล้วอยู่ประมาณนี้นะครับ ปีนี้นะครับสูงขึ้นมาเป็นเมตรเลยครับ เพราะว่าเขาแย่งแสงกับตะขบ แล้วก็จะตรงนะครับ มันจะไม่โค้งไม่งอนะ ต้นมันจะตรงขึ้นมาเลย ครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ผมใช้แล้วผมว่ามันได้ผลดี จากที่เห็นใบก็ใหญ่นะครับ ยอดก็อวบ ปีนี้ก็ฝน ถึงเดือน สิ้นตุลาแล้วยังฝนไม่หมดนะครับ ก็โชคดีไป แต่ปีนี้ฝนมาช้าครับ ฝนมาช่วงปลายกรกฎา ปลายกรกฎาฝนมา ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ปลูกตะขบเป็นพี่เลี้ยงยางนา จริงๆ ผมว่าน่าจะใช้ได้กับไม้ป่าทุกชนิดนะ คือปลูกตะขบไว้ก่อนเลย ให้มันช่วยคุมไว้ก่อน คือปีแรกๆอ่ะ ต้นไม้ไม้ป่าคือมันเป็นกล้าต้นกล้ามันยังไม่ต้องการแสงแดดมากครับ มันชอบแค่แสงลำไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วใบตะขบร่วงมาเนี่ยครับเต็มเลยครับ กลายเป็นปุ๋ยครับ เนี่ย ดีมากเลย โอเคครับ ก็ลองเอาเทคนิคไปใช้ดูนะครับ เทคนิคนี้ครับสวัสดีครับ